เพราะเวลาหลายคนมาเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรามาเจอตามอนุสาวรีย์หรือรูปลักษณ์ของบุคคลสำคัญเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องมาและต้อง อธิษฐานอะไรหรือกราบขอพรอะไรหรือยังไงเนี่ยหลวงตามีวิธียังไงฮะ ถ้าเรามาเจอรูปลักษณ์
ยุคนี้ทั้งหมดนะ
ครับ
ถ้าจะขอความ อุดมสมบูรณ์หรือขอโชคลาภก็ต้อง รัชกาลที่สี่
รัชกาลที่สี่
ในเรื่องว่าพ่อขุนราม
เพราะว่าอะไรครับ
อ้าวก็ยุคท่าน ว่างนะยุคมั่งคั่งเข้าใจไหม
อ๋อยุคคือบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ไม่มีการลบราฆ่าฟันในยุคนั้นใช่ไหมครับ
ถูก ถูก ถ้าจะเอาความกล้าหาญตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะ ต้อง
พระนเรศวร
พระนเรศวร
ครับ
หรือไม่ก็พระเจ้าตาก
ผม มันคือกำลังในยุคนั้น
ถูก ใช่
ครับ โอ้ได้เคล็ดลับไป
มันเป็นปกติไม่ใช่ไปขอพระเจ้าตากขอให้ผมรวยนะครับเนี่ย
โอ้โห
หรือไม่พระนเรศวรนะ
ครับ
รบตลอด ตั้งแต่เด็กยันตั้งแต่
ครับ
เด็กเลยรบตั้งแต่เด็กแล้ว ยันท่าน ไปแล้วคิดดูดิ
แล้วที่ว่ามีคนเคยไปขอเรื่องทหารเนี่ยขอให้ผมอย่าได้เป็นทหารเลยแต่ไปขอกับพระเจ้าตากกับพระนเรศวรเนี่ย
โอ้เป็นแน่นอนฮะ
ไปขอผิดคนเนี่ยได้เป็นทหารทุกคน
1,000,000% ไม่ได้ฮะ
อ๋อ
ขอผิดยุคครับ
ครับ มันก็คือพลังงานน่ะที่ท่านน่ะทิ้งไว้ในภพชาตินั้นเนี่ย
พลังงานไม่สูญหายไปจากโลกนะ
ครับ
นั่นคือกรรมนั่นแหละ เราเกิดมาเนี่ยกี่ภพกี่ชาติละ จุดเริ่มต้นเราก็อยู่ที่มนุษย์นี่แหละ การเวียนว่ายตายเกิด เราเข้าใจแล้วเนี่ย เราก็ไม่จะไปกลัวละกาย ไม่กลัวตายครับ ท่านบอกเองต้องมีฐาน ถ้าเองก็ต้องฝากชีวิตไว้กับ โพธิสัตว์ทุกองค์ ไม่ใช่ ฝากไว้กับข้าองค์เดียว ในอนาคตข้าตรัสรู้ไปแล้วเนี่ย ข้าก็ทิ้งเองอยู่แล้วไง เองก็ ฝากไว้ทุกองค์แหละ
ครับ
ตอนนี้ ฝากกับ โพธิสัตว์ยังไม่พอจักรพรรดิด้วย เพราะจักรพรรดิเนี่ย มันมีตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าหน้านู้นนะ มันเป็นสมบัติกลางๆเพราะนั้นเวลา คนสวดเนี่ยตั้งใจสวดจริงๆเนี่ยมันถึงปัญหาในชีวิตเนี่ย เด็กๆมากเลยฮะ
ชีวิตพลิกเลยนะฮะ
ใช่มันไม่ต้องขอพระที่ไหนหรอก สวดนี่แหละ สวดทุกครั้งนะจิตเราอยู่กับจักรพรรดิ แผ่นดินนะ ใช่ไหมล่ะ แล้วสัมผัสอะไรได้ง่ายๆด้วย
ครับ
โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะเวลาสวดนะ มันจะมี คนที่ไม่นมาสวดด้วย มันจะมีความรู้สึก
อ๋อ ครับ
บางคนถึงไม่กล้าสวด
ครับ
สวดเฉพาะกลางวันกลางคืนไม่กล้าสวด น่าเสียดายนะ
ที่หลวงตาเคยบอกว่าตอนนั้นที่หลวงตาบวชที่วัดพุทธไทยสวรรค์ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วหลวงตาอยู่ตอนกลางคืนแล้วจะอยู่ได้ยินเสียงเขาฟันดาบกันเนี่ย
ใช่ ตอนที่อยู่กับหลวงพ่อหวนนะ
ครับ
ฟันดาบว่ามาส่องบนหน้าต่างมันก็ไม่เห็นอะไร พอมานั่งสวดเอ้าฟันอีกแล้ว มันเป็นวัดที่ฝึกดาบไงเจ้าวัดพุทธสวรรค์นะ
อ๋อฝึกทหารครับ
มันก็ มีพลังงานเก่า ซึ่งจริงๆแล้วมันคือเราแหละ
อ่า
มันเป็นคลื่นของเราแหละ
ครับ
แต่เราไม่เข้าใจแค่นั้นเอง ถ้าเราฝึกไปนานๆเข้าเนี่ย อายุมากขึ้นมากขึ้นมันก็เข้าใจไปเรื่อยๆแหละ
<laughs> ครับ
ยุคนี้ต้อง กราบพระ
ครับ
ต้องสวดมนต์นะยุคนี้ฮะ อาศัยใครไม่ได้ต้องอาศัยตัวเองฮะ
ตัวเอง
อาศัยตัวเองนะ ยุคนี้ต้องอาศัยตัวเองให้จิตอยู่กับพระ ให้มากที่สุดท่านบอก หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนไว้
ครับ
มันจะมีเหตุการณ์เยอะแยะไปหมดเลยท่านบอก อย่าทิ้งพระ ห้อยพระหลวงตาจะไม่ทิ้งเวลานอนก็กำ สวดแล้วก็หลับ
ครับ
มันจะตัดคลื่นไม่ดีฮะ คลื่นกรรมที่เรามีในอดีตเนี่ยมันจะไม่มาเพราะจิตเราอยู่กับพระ
ครับ
มันเป็นสายใย ถ้าเรากำบ่อยๆนึกบ่อยๆสวดบ่อยๆเนี่ย บางทีเรานอนเราก็ฝัน ไปเทศมั่งฝันไปเรียนอาคมมั่งประมาณเนี้ย
ครับ
ฝันไปทำบุญมั่ง
คือในแต่ละวันใน ชีวิตประจำวันให้จิตเรากลับมาอยู่กับพระให้ได้บ่อยๆนะฮะ
ถูกฮะ ท่านให้ปิดอบายภูมิ
ครับ
ถ้าจิตอยู่กับพระเวลานอนก็ กำพระสวดให้หลับ ทุกครั้ง
ครับ แล้วอย่างคนที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยฮะเขาจะทำยังไงให้จิตเขาอยู่กับพระฮะ
เราก็นอนตอนนอนไง ก็ตอนนอนไงจุ
หมายถึงช่วงกลางวันอย่างเงี้ยนะฮะ
กลางวันก็กำผ้าเดินไปเดินมาขับรถก็
อ๋อ
มองภาพพระอยู่หน้ารถแล้วก็สวดไปเลย
อื
แล้วก็แผ่ไป
ม ครับ
คือเรา โลกเนี่ยมันติดไม่ได้สมองในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ มันไปติดมากไม่ได้
ครับ
มันต้องเตรียมตัวตายด้วยนะ
อืม เตรียมตัวตาย
ใช่
เรามาฝึกเตรียมตัวตายกันนะฮะ
ถูกไม่มีใครไม่ตายเลยเนี่ย
ครับ ตายต้องฝึกด้วยใช่ไหม
ใช่ ถ้าไม่ฝึก ถ้าไม่เรียนมันก็ไปทางโลกนะ
ครับ
เวลาออกจากร่างมันจะนึกออกไหม
อืม
นึกไม่ออกเพราะไม่ฝึกไว้คนโบราณเขาจึงไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย เปลี่ยนคลื่น คนโบราณเขามีลางสังหรณ์ เพราะมันไม่มีวัตถุวัตถุไม่เจริญ เวลาญาติ ทั้งหลายลูกหลานเนี่ย ดวงไม่ดีเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะให้ไปเปลี่ยนคลื่นที่วัด วัดน่ะจะตัวเปลี่ยนคลื่น
ครับ
ก็ไปสวดมนต์ภาวนา หรือไม่ก็ไปบวช
ครับ
หรือไม่ก็ไปรักษาศีล เปลี่ยนคลื่นจากคลื่นที่ ไม่ดีที่ เปลี่ยนเข้าไปหาพระ
เหมือนอย่างเราเวลาเรามีความทุกข์เราก็ไปวัด
ใช่
มาหาพระ
ถูก
กลับไปก็เอาบรรเทาทุกข์ได้
ปัจจุบันนี่
ครับ
ไปอย่างอื่น ไม่ไปวัด
ครับ ที่หลวงตาบอกเรามาพักเนี่ยที่จิตมันพักเนี่ยหรือต้องไปพักเนี่ยอย่างคนที่คิดว่าต้องไปทะเลไปเนี่ยคือการพักเนี่ย
ไม่ใช่มันเป็นการเพิ่ม
ครับ
คือถ้าบันทึกเมื่อไหร่เนี่ย ถ้าบันทึกทางโลกมันก็เพิ่มทางโลกอ่ะ ถ้าบันทึกเรื่องธรรมะหรือสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันก็บันทึกเรื่องธรรมไง
ครับ
คือบันทึกจนตายอ่ะ พอตายก็ หยุดบันทึกแล้วบันทึกไม่ได้แล้ว มันกอกลับแล้ว ถ้าคนธรรมดานะ ที่ไม่สวดมนต์ไหว้พระนี่นะ ไปตามอารมณ์สุดท้ายแล้ว
ครับ
เพราะธาตุมันบีบไง มันโดนของแข็งของมีคมโดนของมีพิษ โดนแก่ชราเนี่ยเราบังคับไม่ได้เมื่อมันจะเป็นต้องออกนะ
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์อะ ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้นั่นแหละ
ครับ แล้วอย่างทหารที่เขาตายในหน้าที่อย่างเงี้ยล่ะฮะ
ถ้าเขาสวดมนต์อยู่มันก็ไปกับพุทธมนต์ไม่ตกภูมิด้วยนะ
โอ้
ไปกับพระ ไม่ใช่ออกจากร่างแล้ว มันจะอันนั้นเลยนะไม่ใช่นะ
ครับ
ออกไปเนี่ยมันยังมีสติอยู่นะ
อืม แล้วอย่าง
มันเห็นแสงสว่างในพระไง
อ๋อ ครับ
มันก็น้อมไปกับพระ
ห้อยพระไปด้วยแล้วไปออกรบด้วยฮะ
ใช่
อย่างในโบราณที่เขามีอย่างพวกผ้ายันมีคาถาอาคมที่ยิงไม่เข้าอะไรอย่างนั้นแหละ
ใช่ มันมีพลังงานที่ท่านบรรจุไว้
ครับ
มีรูปมีนามนะทุก
ครับ รูปนามหลวงตาอธิบายง่ายๆอย่างพวกเราทุกคนมีรูปนามทุกคนใช่ไหม
มีกายกับใจ
ครับ
รูปกับนาม รูปไปอย่างหนึ่งบางคนรูปไปอย่างหนึ่ง นามอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
บางคนรูป ปกติ
ครับ
แต่นามธรรมเป็นไม่เกิด
อ๋อ
บางคนก็เป็นยักษ์ บางคนก็เป็นโพธิสัตว์บางคนก็เป็นเปรตอสุรกายแล้วแต่
ครับ นามธรรมคือความรู้สึกหรือพลังงานของภายในของเรา
ถูกคือจิต ที่เขาบันทึกไว้นะ
ครับ
กรรมที่เขาทำมาทุกวันทุกวันนั้น เขาก็ไปตามนั้นนะ
แล้วทีนี้พอเรามาสวดมนต์
เราก็กำหนดทิศทางในการเวียนว่ายตายเกิดได้
คนที่มีความทุกข์อยู่แล้วมาสวดมนต์ได้บุญไหมครับ
ได้แล้วตัวใหม่ๆก็ยากหน่อย พอทนสวดไปนานๆเข้ามันก็ ค่อยๆซึมเข้าไปค่อยๆซึม
ครับ เพราะหลายคนสวดไปด้วยก็เศร้าไปด้วยร้องไห้ไปด้วยกับเรื่องราวในชีวิตเนี่ย
ถ้าสวดบ่อยๆนะ
ครับ
ถ้ายิ่งมาสวดเพลินๆกันเยอะอย่างนี้นะ
ครับ
นั่นนะความทุกข์หายไว ไวไวมากกว่าไปสวดคนเดียว
แล้วพวกอาการเจ็บป่วยล่ะ
เหมือนกัน หนักก็เป็นเบาเบาก็หาย
ครับ
ถ้าบอกการสวดมนต์เนี่ย มันเป็นชะลอความแก่
ครับ
พอเราสวดบ่อยๆ พออายุมากขึ้นเนี่ยมันจะไม่ไปไหน
ครับ
เพราะมันชิน คือจิตไม่ไปไหนนานทางโลกนาน เพราะเตรียมตัวจะออกจากร่างไง เพราะฉะนั้นลูกศิษย์หลวงพ่อสมัยที่เป็น ราชการนะ เขาจะ ก่อนมาเสียเนี่ยเขาต้องฝึกก่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาไม่ไปไหน อิฐานอยู่บนบ้านนั่นแหละ สวดมนต์ภาวนายืนเดินนั่งนอนมา บางอาทิตย์ก็วันเดียว2 วันแล้วแต่
ครับ
เดือนหนึ่งมี4 อาทิตย์ เขาก็อยู่วิเวกในห้องเขาอ่ะ กว่าจะไปเสียเนี่ย ไม่ต้องไปวัดนะบ้านเขาเอาเป็นวัด
ครับ โอ้อย่างนี้วันหยุดพวกเราทุกคนก็สามารถเอาบ้านแล้วก็ปฏิบัติธรรมตัวเองได้เลยนะฮะ
ใช่พุทธรูปองค์เดียวหรือพระองค์เดียวเนี่ย
ครับ
เป็นทั้งอาจารย์ เป็นทุกอย่าง พอหลวงพ่อท่านให้พระหลวงตาองค์หนึ่ง
ครับ
บอกเองอยากรู้อะไรสามโลกธาตุเนี่ยถามพระเนี่ย แล้วทุจะถามยังไงอ่ะ
ถามยังไงครับ
เอาก็นึกถึงท่านบ่อย
นึกถึงพระ
ๆน้อมไปที่พระบ่อยๆเวลาสวด
ครับ
พระเป็นสื่อพลังงานมันมีทั้งโลกและธรรมไงในพระเนี่ย ยิ่งพระเป็นรูปลักษณ์โพธิสัตว์ อย่างปู่ดูหลวงปู่ทวดหลวงพ่อปานครูบาศรีวิชัยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันจะนึกออก
ครับ
เวลามีปัญหาเนี่ย กรรมบ่อยๆอ่ะมันใช้ประโยชน์ได้ฮะ งั้นเขาจะเชาะห้อยพระทำไม ไม่เป็นประโยชน์ไม่ใช่
ครับ เวลาสวดมนต์ให้กำพระ
ใช่
มองภาพพระ
ใช่
ทำไมต้องมองภาพด้วยครับ
บล็อกจิตมันไว้ ตาอยู่กับภาพ จิตอยู่กับพระ
ครับ
อยู่กับบทสวด มองภาพของพระก็ลืมตาหลับตาอยู่นะสวดไป ถ้าพวกนี้ มีความเพียรหน่อยขยันหน่อยก็ จะสัมผัสรูปกับนามได้ง่ายหน่อย
ครับ
สัมผัสพลังงานได้น้อยหน่อยได้ไวหน่อย เราก็จะเข้าใจ ในชีวิตเรา เข้าใจอดีต
ครับ
เพราะปัจจุบันมาจากอดีต ในการกระทำปัจจุบันคืออนาคต มันจะย้อนอดีตได้
ครับ
ไม่ต้องไปถามใคร เพราะเราบันทึกกรรมไว้ในโลกมันจะไปไหน เพราะนั้น ตัวเองไม่รู้จักตัวเองเป็นไปไม่ได้
ครับ
ถ้าเราหยุดนะ ยกเว้นเราไปทางโลก มากเกินไป เราก็ไม่รู้ว่าอดีตเราเป็นยังไง อนาคตก็ยังไม่รู้อีกว่าเป็นไง
อืม
แต่ถ้าเราพิจารณาจริงๆมนุษย์ในยุคนี้มันก็100 ปี100 ปี 40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมง
ครับ
อย่างตัวนี้อยู่สักกี่วันนะ 20,000 วันถึงไหม ครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
วันนี้10 โมงมันก็หมดไปเรื่อยๆนะ คือต้องเข้าใจว่าโลกนี้ไม่ใช่ของใครนะมันเป็นของมนุษย์สัตว์วิญญาณที่มันเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ในศาสตร์หลวงพ่อที่สอนหลวงตาไว้ท่านบอกเองต้องเกิดเป็นใหญ่นะ อนาคตเองเป็นต้องใหญ่ไปเรื่อยๆแหละ ไม่ใช่เกิดมาแล้วเล็กต้องควบคุมในการเวียนว่ายตายเกิดนะ
ครับ
คือก็ต้องสวดมนต์ภาวนา ต้องให้จิตอยู่กับคลื่นของไตรสรณาคม คลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
พระพุทธเจ้าโอเค ท่านไม่เกิดแล้วพระธรรมก็โอเค เป็นปกติส่วนพระสงฆ์น่ะ มันมีทั้ง หนอพุทธภูมิปัจเจกภูมิ และอัตภูมิ ซึ่งเตรียมตัวที่จะต้องไม่เกิดแล้วก็เป็น สาวกภูมิ บางคนก็ติดตามพระโพธิสัตว์องค์ใดองค์หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเข้าถึงไตรสรณาคมสายใยจิตเราเนี่ยกับท่านนะ มันก็มากขึ้น ถ้าเราสวดทุกวันเนี่ย สวดทุกครั้ง สายใยมีทุกครั้ง ถ้าสวดจากนี้ไป จนตายล่ะ
ครับ
วันหนึ่งกี่รอบอ่ะ สายใยกี่รอบอ่ะ
อืม
คำว่าสายใยก็คือปัจจุบันเนี่ยมันจะดึงอดีต ปัจจุบันเราฝึกกรรมฐานทุกวันทุกวันนะมันก็เป็นสายใย
ครับ
เหมือนเราอยู่ผัวเมียอยู่ด้วยกัน มันก็บันทึกตั้งแต่จำเจอกันครั้งแรกอะ เวลาด่ากันมันก็มีสายใยขึ้นมา
ครับ
2 นาที2 วิมันก็มาแล้ว
โอ้
มันมาหมดแล้ว เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านเห็นเทวทูต ท่านมานึกเนี่ย
ครับ
มันอดีตมันก็ขึ้นมา
อืม
ท่านก็ต้องบวชนะ ถ้าท่านไม่บวชท่านก็เป็นจักรพรรดินะ
ครับ
เพราะสายใยตรงนี้ก็คือการทำปัจจุบัน ให้มาก
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงความเคยชินได้ก็เท่ากับเราเปลี่ยนกรรมได้นะ
เปลี่ยนได้หมดนะจากคนธรรมดานี่แหละมนุษย์ธรรมดาเนี่ย ในอนาคตอาจจะเป็นพระเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนะ
มนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะฮะ
มนุษย์เนี่ยนั่งอยู่นี่แหละ เพราะมันต้องตายทุกคนนะ มันต้องเกิดตายอะ
ครับ
ท่านสอนหลวงตาชัดๆเลยบอกนายเองก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วเนี่ยก็ฝึกไปด้วยอ่ะ
ครับ
ค่อยๆฝึกนะ มันไม่ได้ฝึกชาติเดียว ถ้าเองไม่ฝึกชาติเนี้ยเองไม่ฝึกวันเนี้ย พรุ่งนี้เองจะฝึกไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ มันก็ติดทางโลกอ่ะ
ครับ
ยิ่งทุกวันนี้มันติดวัตถุ
อืม
ทิศทางในการ ออกจากร่างครับไม่รู้แล้วอารมณ์สุดท้ายที่ออกนั่นแหละ
โอ้
ออกจากร่างมันไม่ใช่ <laughs> มันออกยากนะทุก แต่ถ้าเข้านะมันง่าย
ครับ
ออกนะมันยาก มันยากเพราะอะไรไม่มีใครอยากออกอ่ะ มีใครอยากออกจากร่างไหมล่ะ มีใครอยากตายไหมไม่มีแค่ปวดหัวกูก็กินยาแล้วล่ะ มีสองทางให้เลือกคือต้องไปกินยา ให้เอาพิษมันออกหรือก็ออกจากร่างไป
ครับ
ลองคิดดูนะคนตายเนี่ยมันจะทรมานขนาดไหนถ้าไม่ฝึกอะ
ที่ว่าไปตามกรรม
ถูก
นะฮะ
ไปตามกรรมกรรมสุดท้ายนี่คือกรรมฐาน ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่นแหละ ท่านสอนตามความเป็นจริงว่า ไม่เกิดได้ยิ่งดี แต่ที่เกิดอยู่ก็ต้องฝึกนะ
ครับ
ก็ต้องเรียนนะ อาศัยใครไม่ได้นะ
อาศัยใครไม่ได้
อาศัยตู้เจ้าทุกวันนี้ไม่ได้นะ ต้องอาศัยตัวเองนะ อัตหิอัตโนนาโถ ใช้ตัวเอง
ตัวเจ้าก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยนะ
ถ้าอยากจะแก่ช้าอายุน้อย โลกน้อย ถ้าอยากแก่ช้าๆโลกน้อยอายุยืน ก็ต้องสวดมนต์นะหลวงตาสวดมนต์ตั้งแต่อายุ29นะ
ครับ
ตอนนี้81แล้วเนี่ย ถ้าดูปกติดูไกลๆเนี่ยเหมือนอายุ40นะ
<laughs>
แต่ถ้าเวลาจะลุกก็ ต้องมีคน ต้องมีหิ้วปีก ประมาณนั้นแหละ
ครับ หลวงตามาเริ่มสวดมนต์ได้ยังไงครับ
ไปวัดสแก่ ไปบวชพระพวกกัน
ไปงานบวชที่วัดสแก
ใช่ ไปเจอท่านท่านให้พระองค์หนึ่ง เวลา สวดมนต์ภาวนาให้กำพระ
ครับ
ไม่ต้องมาถามหรอกท่านบอก3 ปีค่อยถาม เราก็เลยไม่ได้กล้าถาม มีแต่ฟังเวลาไปวัดก็ฟัง
ครับ
ฟังคนถามท่านนะ หลวงพ่อ ท่านบอกข้าเนี่ย ยุคนี้นะข้านั่งอยู่ข้างหน้า อาวุโสสุดเลย
ครับ
พระในบรรดาพระนะ
คือไปหาหลวงปู่หลวงปู่ให้พระแล้วก็ให้ไปสวดมนต์แค่นั้นครับ
ใช่ ให้พักมั่งท่านบอก เองปาณาติบาตเยอะท่านว่างั้นนะ เองไปอยู่ทางโลกนานไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเลย เพราะนั้นพอเองคิดถึงโลกให้กลับมาอยู่กับพระ กลับมาอยู่กับข้า
ครับ
หลวงตาเชื่อท่านอยู่นะฮะ
อืม
ก็เลยกลับบ่อยๆกลับให้เร็ว
ครับ
ตอนที่ไป หาท่านก็ยังกินเหล้าอยู่ทุกวันนะ
ครับ
พอไปบ่อยๆก็เลิก กินพอสวดไปนานๆเข้านานเข้านานเข้า อยู่กับท่านก็10 กว่าปีฮะ
ครับ
ตัดสินใจบวชก็ลาออก
ตอนที่หลวงตาเป็นฆราวาสที่หลวงตาฝึกกับหลวงปู่นะหลวงตามีวิธีการฝึกยังไงบ้างครับเผื่อคนที่เขาเป็นฆราวาสอยู่ตอนนี้เขาจะได้เหมือนเอาไปใช้บ้างนะ
โอ้ยโคตรง่ายเลย
ครับ
อยู่กับพระเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไปไหนหลวงตาไม่เคยไปหาองค์ไหนนะ เข้ากับวัดสแกก็อยู่ที่นั่นเลย
อืม
เพราะท่านบอกว่าข้ามีทุกอย่างนะท่านบอก เองอยากรวยก็ได้ เองอยากนำบารมีข้าไปสร้างบารมีต่อก็ได้ <laughs> แล้วจะไปทำไมนะองค์อื่นนะ
ครับ
หลวงตาเลยเกาะองค์ ท่านองค์เดียว
หลวงตาฝึกยังไงบ้างครับตอนที่หลวงตายังทำงานอยู่นะ
เวลานั่งรถเมล์ครับสวดมนต์ไปไง พุทธังสรณังคัจฉามิอยู่กับพระไง
โอ้ นั่งรถไปก็สวดไป
อยู่ข้างใน
ครับ
แล้วก็จับหน้าอกเราบางที ถ้าสวดมนต์ไปเรื่อยๆอ่ะ อยู่กับพุทธมนต์ท่านบอก ถ้ายังคิดไปทางโลกมากๆเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก
ครับ อย่างคน
ให้กลับมาเร็วๆ
ฮะ คนที่เขาอยู่กับความทุกข์ความกังวลตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะ
เขาก็ทำร้ายตัวเขาเองนะ
ครับ
แม้แต่ ความ ไม่ดีที่เขาคิดอะหงุดหงิดมั่ง
คิดไม่ดี
โกรธมั่ง
ครับ
พวกอารมณ์ไม่ดีอะ มันก็ทำลายชาติเขาอะ เพราะจิตเขาควบคุมอยู่ พวกนี้จะเป็นโรค
โลกมาจากความคิดเรา
ใช่
ครับ
มาจาก
อารมณ์
เราอะทำลายมันอะ ทำลายธาตุเรา มาจากอาหารมาจากลมหายใจ
ครับ
มาจากความคิด มาจากการกระทำ
ก็คือธาตุข้างในเนี่ยมันแปรปรวน
ใช่
ฮะอ๋อ
คิดไม่ดีคลื่นไม่ดีแถวนั้นก็มามันคลื่นเดียวกัน
แค่เราคิดไม่ดีกับใครก็ตามแต่เรายังไม่ได้พูดออกไป
มโนกรรม
ครับ
จะเป็นมโนกรรมหรือกายกรรมวจีกรรมก็ตาม คลื่นที่อยู่ตรงนั้นน่ะถ้ามันมีคลื่นเดียวกัน มันก็เข้า
อ๋อ
มันเป็นสายใยเดียวกัน
ครับ